ธรรมชาติที่ อยู่ล้อมรอบ ตัวเรา คือความรู้สึก ของความร่มรื่น รื่นรม ร่มเย็น ที่ทำให้เรารู้สึกกับชีวิตอย่างลึกซึ้ง มันเป็นความรู้สึก ที่อยู่เหนือคำบรรยาย เป็นความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตนั้น คือการเติมเต็ม คุณค่าแห่ง การ ค้นพบ อิสรภาพหรือความรู้สึก ที่เต็มไปด้วย ความสอดคล้องและสมดุลกับชีวิตนั่นเอง คือความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับหัวใจของเรา สัมผัสกับ ธรรมชาติหรือต้นไม้ที่ล้อมรอบตัวเรา มันคือ ความรู้สึก ที่ล้ำเลิศและดื่มด่ำของชีวิตนั่นเอง รู้สึก กับธรรมชาติ และความลึกซึ้งของชีวิต ที่มันกำลัง หล่อหลอมให้หัวใจของเรา ได้สัมผัสกับความรู้สึก ที่อิ่มเอมและเป็นธรรมชาติที่สุด ที่เรากำลังสัมผัสกับหัวใจของเรานี่เอง ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณคือธาตุรู้ ที่เรากำลังสัมผัสกับหัวใจของเรานี่เอง จากภายในที่มันเต็มไปด้วยความซาบซ่าน ของจิตวิญญาณ ที่มันกำลังตื่นรู้เบิกบานท่ามกลางธรรมชาติ ที่ไร้ซึ่งกาลเวลา เมื่อเราเข้าถึงความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ของจิตใต้สำนึกได้แล้ว เราจะใช้ชีวิตอย่าง มีความหมายหรือคุณค่าที่สุดบนโลกใบนี้ ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณคือธาตุรู้ และเรากำลังเรียนรู้ที่จะเข้าถึงความรู้สึก ของชีวิตที่มัน เต็มไปด้วย ความ เร้นลับของ ธรรมชาติ ผ่านหัวใจของเรา ผ่านความรู้สึกมีชีวิตชีวา ผ่านความหมาย ของชีวิต ที่เรากำลังรู้สึกว่าวันนี้ เราสำได้สัมผัสกับหัวใจของเราแล้ว สัมผัสกับความรู้สึก ที่ดื่มด่ำล้ำเลิศล้ำลึก จากหัวใจของเรานี่เอง มันคือธรรมชาติ ของการหล่อหลอมตัวเรา ให้เข้าสู่อิสรภาพ ที่ไร้ซึ่ง กาลเวลา ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณคือธาตุรู้ ที่เรากำลังสัมผัสอยู่กับ ความ อลังการแห่งกาลเวลา คือความรู้สึก ที่จิตวิญญาณดวงนี้ กำลังสัมผัส กับความงดงามของชีวิต ที่มันเรียบง่าย และเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณคือธาตุรู้ ที่เรากำลังสัมผัสกับ ประสบการณ์อันสุดยอดล้ำเลิศนี้ด้วยตัวเราเองอย่างแท้จริง